ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม ครับมื้อนี้คนลาไพ Channel นะครับก็บ่ได้ ทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าออกไปถ่ายคลิปบ่ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับติดภารกิจงานสีดำนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นงานสีดำแล้วนะครับก็ฝนตกเมิดมื้อนะครับพี่น้องนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับ ครับช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ รักษาสุขภาพกันนำเด้อนะครับสุขุสุขคนนะครับก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับพี่น้องนะครับ ครับนี่ก็เป็นสวนเล็กๆนะครับสำหรับปลูกนะครับไม้มงคลนะครับของคนลาไพ่นะครับพี่น้อง น้ำก็เริ่มสีท่วมแล้วนะครับ ท่วมบอนสีนะครับท่วมสมุนไพรนะครับ เป็นสวนสมุนไพรเล็กๆนะครับของคนลาไพ่นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆข้างบ้านนะครับพี่น้อง ครับ เป็นสวนเล็กๆนะครับสำหรับปลูกไม้มงคลปลูกสมุนไพรนะครับพี่น้องนะครับ น้ำก็เริ่ม ท่วมแล้วนะครับพี่น้อง ครับหลังจากงานสีดำเสร็จสิ้นไปนะครับก็ฝนตกนะครับติดต่อกัน สองสาม มื้อแล้วเนาะพี่น้องนะครับ ก็บ่ได้ออกไปทำคลิปนะครับข้างนอกเนาะพี่น้องนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวเราตัดบรรยากาศนะครับไปเบิ่ง หน้าบ้านนะครับพี่น้องนี่ก็เป็นหน้าบ้านนะครับของคนลาไพ่นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านตัดผมเล็กๆนะครับของคนลาไพ่นะครับแบบ เปิด ประทุนนะครับเป็นบรรยากาศอินดี้จักหน่อยนะครับพี่น้องร้านตัดผมแบบอินดี้นะครับง่ายๆสไตล์คนลาไพ่นะครับพี่น้อง ครับนี่ก็บรรยากาศฝนตกลิ้นนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ